สวัสดียามเย็นครับ ก็ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง มอนใจไม่ขุดครับ วันนี้ เหมือนเดิมครับมาส่องมันนา แต่ว่า ระหว่างทาง ที่จะเดินไปส่องนะครับ จะถึงป่าบอนนะครับ ก็เจอผลไม้ป่า ที่เกิดตามทุ่งนาครับ เห็นว่า มันสวยดีนะครับ ก็เลย เก็บภาพ ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ดูต้นไม้ใบหญ้า ดอกหญ้า สวยงามครับ บรรยากาศตอนเย็นๆ บ้านนอกบ้านนานะครับ ฟ้าหลังฝนด้วยครับวันนี้ ฝนเพิ่ง ตกเพิ่งหยุดไป สักพักนะครับ ก็ โทรศัพท์เครื่องเก่า เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับตกน้ำนะครับตอนไปทำคลิป หาบอลนะครับ ก็ วันนี้ ได้โทรศัพท์ใหม่ ครับนี่ ขอบคุณ คุณน้องนะครับ น้องสาวผมเอง นะครับ คอย support ให้ ในหลายๆเรื่องนะครับ สวยดีครับเป็นผมไม่รู้จักชื่อครับ ที่ผลเขา น่าเก็บไปเลี้ยงครับ ดอกบุกครับ เป็นดอกไม้ ที่มี กลิ่นเหม็นมาก แล้วก็มีตัว กุจีครับอยู่ข้างในด้วย ก็ชอบมา ตอมครับ พาเพื่อนมา ดู บอนที่ผมเจอวันนั้นนะครับ เกินว่าทำโทรศัพท์ พังก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะครับ อยู่ตรงนี้ครับนี่นี่นี่ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ต้นนี้คงเป็นต้นแม่ครับ นี่ครับ เขาด่างทุกใบครับด่างทุกใบ ครับ ใบนี้ก็ด่าง แต่เขาด่างน้อยนะครับ ด่างทุกใบ ครับ นั่นครับเห็นไหมใบใหม่เขา ด่างนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเอาสักต้นนะครับ แต่อันนี้ใช่หมดครับ ใช่หมดเนี่ยนะครับเป็น กระด่างน้อย นะครับ ครับ ต้นใหญ่คงเก็บไว้ คงไม่เก็บครับ จะ เอาไว้ให้เขา ได้ ขยายพันธุ์ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ด่างนะครับ เขาด่างทุกใบ ครับ แถวนี้ใช่หมดครับ เป็นลูกๆของเขานะครับ หาต้นสวยๆสักต้นนะครับเอาแค่ต้น หรือสองต้นก็พอครับ ว่าเขาด่างเขาด่างน้อย ต้นนี้ก็ ด่างพอสมควรครับ นี่ครับ ใช่ทั้งหมดครับแถวนี้ นี่ ครับ จะเอาต้นนี้ครับ ต้นนี้ก็ใช่ครับ แต่ว่าโดน ตั๊กแตนครับลักษณะนี้ตั๊กแตนครับตั๊กแตนก็แทะ นี่ครับ ตั๊กแตนแทะ เอาต้นไหนดีนะ นี่ก็ใช่ครับนี่ ย้อนแสงไหมครับเพื่อนเห็นไหมครับ ใช่ทั้งหมดครับแถวนี้ ลูกหลานเขาทั้งนั้น ไม้ด่างชนิดหนึ่งครับไม้ด่างอีกชนิดครับ ที่น่าลุ้นน่าเล่นน่าติดตามครับ นี่ครับ ย่านางครับย่านางด่าง เขาด่าง หนึ่งใบ สองใบ สามใบ สี่ใบ ห้า หก ก็ด่างหกใบครับ ก็แสดงว่า เขาด่างแท้ครับด่างแท้ด่างแน่นอนนะครับ ก็เหมือนเคยครับ ถ้าเจอของสวยๆงามๆ ก็คงต้องเก็บไปเลี้ยงครับ นะ ก็เป็น ไม้น่าเล่นอีกตัวนะครับ ย่านางครับย่านาง ก็ตามหามา สักพักแล้วครับตามหามาไม่ พักใหญ่แล้วครับพักใหญ่ไม่ใช่สักพักหรอกครับ ตามหา ไปเที่ยวป่า ตามเขาตามภู หรือว่าไปส่องบอลก็มองหาอยู่ครับ ก็วันนี้ ก็โชคดีครับได้มาเจอ ครับ สวยครับสวยถูกใจด้วย ใบนี้ด่างฮาร์ปเลยครับ ใบน้อง กล้องไม่โฟกัสครับ กล้องไม่โฟกัสจริงๆวันนี้ใช้ โทรศัพท์ แม่บ้านครับ เพราะว่า เมื่อวานบังเอิญ ไปส่องบอล แล้วเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับ โทรศัพท์ตกน้ำ ตอนนี้ก็ เอาไปซ่อมนะครับส่งซ่อมอยู่ ก็ ขโมยของแม่บ้านมาใช้ก่อนครับ นะ ต่อไปก็คงขุดนะครับ ขุดแล้วไปดูก่อนว่าเง่าเข้าอยู่ตรงไหน นะ ครับ สวยครับสวยตามหามานานนะครับ โอเคครับจะขุดแล้วครับเอิญไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ ครับ ก็แหวกหญ้าออก นะครับ ให้เพื่อนๆได้ชม ความงามของเขานะครับ ประมาณนี้ครับ สวยครับสวย สวยจริงๆครับ ตามหาอยู่ครับตามหาอยู่เจอแล้ววันนี้ครับเจอแล้ว นี่นะครับ ก็คงจะขุด รอบๆ ให้มีตุ่มดินติดครับ การเข้าเฉา นะครับ โอเคครับจะขุดแล้ว เดี๋ยวขุดเสร็จจะ ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ติดตามนะครับ เมื่อก่อนผม ไม่ใช่เมื่อก่อนครับเดี๋ยวนี้ก็ทำอยู่ครับ ขุดไม้หาไม้ไป สร้างบอนไซครับ นี่ ก็ใช้ทักษะ ในการขุดไม้ มาทำบอนไซครับ ครับ ด้านนี้เป็น ก็เป็นโพรงปลวกครับโพรงปลวก นี่ครับ ลึกเข้ามาด้านในนะครับ ลึกเข้ามาด้านใน ตรง เง่า ของ ย่านาง ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังครับไปอีกครับกลัวตุ่มดินแตก นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขุดเสร็จจะ ถ่ายให้เพื่อนได้ชมอีกครั้งครับ นี่ก็ คือเหตุผลที่ ใช้ชื่อช่องว่าบอนไซไม่ขุดครับ ก็ขุดไม้มาทำบอนไซนะครับ ก่อนจะมาหาบอนนะครับ ได้ประมาณนี้ครับขุดแล้วเสร็จแล้ว สวยถูกใจเลยครับ เขาคงด่างยอดนี้ครับ ยอดนี้มัน ส่วนยอด ทางด้านนี้คงไม่ด่างครับ อาจจะต้องตัดครับ ตัดตรงนี้เลยตัด ยอดนี้ทิ้งเหลือเฉพาะยอดที่เขาติดด่าง นะครับ โอเคครับคงจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ